The Voice เป็นที่ที่ไม่ได้เปรียบเทียบกันมีต้นทุนไม่มีต้นทุนแข่งกันที่เสียงหันหลังฟังกันตั้งแต่เริ่มต้น แม้กระทั่งคนดูเห็นหน้าแล้ว เสียงของเขาก็ยังมาก่อนเสมอ
การที่เราจะเป็นนักร้องเนี่ยแค่เสียงดีอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอมันอาจจะต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราทำให้เรารักใครคนใดคนหนึ่งแบบหมดหัวใจแล้วก็โหวตให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้รายการมันจบลงแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าการแข่งขันในฐานะศิลปินมันจะจบลง คือทุกๆคนก็มีเส้นทางของตัวเอง และต้องไปพิสูจน์ในเส้นทางของตัวเองต่อไปเรื่อยๆซ้ำๆ
การร้องเพลงของผมบางอย่างมัน อยู่ในบทเพลงนั้นด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเอาเพลงมาผูกกับตัวเอง แต่เอาตัวเองไปผูกกับเพลง
Happy มากครับ รู้สึกสนุกมาก รู้สึกดีกับทุกๆโชว์ทุกๆโชว์เรียกว่า ตรึงคนดูได้แบบสุดดีมากในทุกโชว์ นั่งดูด้วยความ ตื่นเต้นด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจในทุกๆโชว์ของทุกๆคนเลยครับ
พูดถึงลูกทีมของเราหน่อยค่ะพี่ก้องค่ะ
ก็ทำได้ดีมากทำได้ดี กว่าที่ซ้อมอีก นะครับก้าวเนี่ยตอนซ้อมกันตอนทำเพลงกันก็ยังกังวลเพราะว่าเพลงเขายากมาก แต่ในที่สุดเขาก็ทำออกมาได้ดีดีแบบโอ้ happy เขาไปทำการบ้านมาดีมาก
ค่ะ
ป๊อปปี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเขา เพราะที่สุดตั้งแต่เคยทำงานกับ ผู้เข้าแข่งขันผู้หญิงมา ครับ
เรียกว่าแต่ละคนก็คือใส่เต็ม
ใส่เต็ม
มีเท่าไหร่ใส่หมด
ใช่ครับ
ทำได้ตามที่ใจโค้ชสั่ง
ใช่ครับ
ค่ะพี่โอ๊ตค่ะ
ครับ
ความรู้สึกในวันนี้ค่ะในรอบ final กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเพิ่งจบไป
ยอดเยี่ยมเลยฮะในฐานะโค้ชใหม่
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของผม
ค่ะ
นับตั้งแต่รอบ blind มาจนถึงตรงนี้คือ ยังคุยกับจ่ายเลยว่าเฮ้ยแป๊บเดียว final แล้วพอหลังจากผ่าน blind ทุกอย่างเวลามันผ่านมาเร็วมากครับแล้วก็ ลูกทีมแต่ละคนผมรู้สึกว่าปีนี้ทุกอย่างมัน fresh มากเราทำงานกันหนักหน่วงมากในฐานะทั้งโค้ชแล้วก็ลูกทีมทุกคนเลยครับวันนี้9คนที่ยืนบนเวทีผมพูดจริงเลยว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วใครก็ได้ที่จะเป็น The Voice เสียงจริงตัวจริงของเราแต่ว่าวันนี้คนรักช่างเดี่ยวเหมือนที่โค้ชทุกคนรักผมรู้สึกว่าทุกอย่าง มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความออร์แกนิกความน่ารักของคนเราบางทีแล้วการที่เราจะเป็นนักร้องเนี่ย ผมรู้สึกว่าแค่เสียงดีอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอมันอาจจะต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราทำให้ เรารักใครคนใดคนหนึ่งแบบหมดหัวใจแล้วก็โหวตให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้สนุกมากแล้วก็ยอดเยี่ยมจริงครับ
แม่ค่ะ แม่เดินขึ้นมา
ก็ปีนี้เป็นปีที่ ไม่เหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาเลย The Voice พอมี โค้ชใหม่ๆเข้ามามันคือเคมีใหม่ เป็นสารประกอบ ทำประกอบร่างเป็นสารประกอบใหม่ๆ ซึ่งแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนที่มาตอนเนี้ย ได้ใช้ สิ่งที่แบบเรียกว่าอะไรอะไรร้ายที่สุดใน The Voice โค้ชค่ะ โค้ช
<laughs> คุณแม่เดินหน้าก้าวหนึ่งจ้ะแม่เดินหน้าก้าวหนึ่งจ้ะ
ทุกทีม โค้ชทุกทีมร้ายหมด เพราะว่าถามว่าอะไรในความร้ายกาจเนี่ยคือแปลว่าจะต้องงัดเอาทุกกระบวนท่าที่เขามี
<laughs>
การเป็นโค้ชมันไม่ใช่เลือกคนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ร้องอะไรเก่งตรงไหนเอาร้องไป มันต้องวางร้องตรงนี้แล้วเป็นยังไง แล้วแม้กระทั่งวิธีการพูด พูดเพื่อชี้นำมันเป็นยังไง พูดเพื่อจูงใจมันเป็นยังไง ต้องแคะทุกเม็ดอะแล้วก็การยากที่สุดคือในรอบ final คือการวางเกมที่ เอาทั้ง production เอาทุกๆอย่างความสามารถเขามีอยู่แล้ว ทุกคน 9 คนนี้คือสุดยอดแล้วของปีนี้ ใครก็ได้จริง ๆ แล้วใครได้ก็ได้หมด แต่ว่าในการวางหมากของโค้ชแต่ละคนน่ะคือเรียกว่าโค้ชที่ยืนกันหมดเนี้ย ไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดา ไม่มีใครธรรมดาเลย ทุกคนแบบวางระเบิดไว้ตรงนู้น วางยาพิษไว้ตรงนี้ คือเขาวางทุก ๆ อย่างเป็นกับดักเพื่อที่จะต้อนหรือเอาคนน่ะเอาคนของเขาเข้าไปอยู่ในใจ มันมือเหมือนการวางยาคนดูเหมือนกัน ทุก ๆ เรื่องทุกๆราวมึนเอาความมึนใส่เอาความน่าสงสารใส่ หรือเอาความฉกาจฉกรรจ์ใส่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือแบบนั่งดูใน9ปี9คนข้างหน้าแล้วแบบ เฮ้ย วันนี้คือดูสบายๆนะ แต่รู้เลยว่า ทุกคนน่ะทำการบ้านมาอย่างหนักหน่วงมาก ๆ
เหมือนพี่ก้องมีอะไรอยากจะพูดกับ
ครับ
ไม่ผมบอกผมชอบที่
ชื่นชม
เพราะว่าอยู่กัน
ครับผม
เขาบอกเอาความมึนใส่เนี่ยนี่ผมชอบมากเลยฮะ
มาตั้งแต่
<laughs>
ปีหน้าผมจะไปอยู่ทีมเขา
อันนี้เขามึนเอง อันนี้เขามึนเองไม่ได้เอาอะไรมึนใส่ เพราะว่าความแบบความไม่มีต้นทุน แต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่า The Voice เป็นที่ที่ ไม่ได้เปรียบเทียบกันมีต้นทุนไม่มีต้นทุนอย่ามาบอกว่าไอ้คนนี้มันได้มันดีดูดี เพราะว่ามันมีประสบการณ์เยอะเปล่า แข่งกันที่เสียงหันหลังฟังกันตั้งแต่เริ่มต้น แม้กระทั่งคนดูเห็นหน้าแล้ว เสียงของเขาก็ยังมาก่อนเสมอ
นี่เหรอคะค่ะเป็นปีแรกของโบเลยค่ะ ที่ได้มาเป็น fifth coach ก็เป็นปีที่สนุกมากๆเลยค่ะ แบบสนุกมากจริง ๆ ทั้งได้เรียนรู้กับผู้เข้าแข่งขันหลาย ๆ ท่านที่มีประสบการณ์การร้องแบบไม่เหมือนกันเลยแต่ละคน แล้วก็แต่ละคนเขามีเรื่องราวที่เรานั่งฟังแล้วเราต้องรู้สึกว่าเขาไปอยู่ที่ไหนกันมา แล้วมันช่างโชคดีของทีมงานแล้วก็โค้ชทุกท่านเหลือเกินที่ได้ยินเสียงเหล่านี้ในทุกๆวันและในทุกๆคนค่ะ ก็ วันนี้ดีใจมากๆ กับช่างเดี่ยว แล้วก็แม่คิมคือโบไม่แปลกใจเลยว่าแม่คิมอยู่ตั้งแต่แรกจนตอนเนี้ยคือแม่คิมเป็นคนที่นอกจากเรื่องการวางโชว์วางกลยุทธ์ของทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วอ่ะแม่คิมยังเป็นคนมองขาดมากว่าใครที่จะ ต้องจับจุดตรงไหนแล้วเขาจะสามารถดึงเรื่องราวของเขามาได้อย่างสุดใจให้คนดูอินกันทั้งประเทศ คือไม่ใช่แค่แม่คิมทุกๆแบบโค้ชทุกท่านเป็นแบบเก่งมากๆแล้วแบบว่าพอโบมายืนตรงนี้โบรู้สึกว่าตัวเองแบบยังตัวเล็กอยู่นิดเดียว แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีประสบการณ์ The Voice กับทุกท่านในครั้งนี้แบบขอบคุณรายการมากๆที่ให้โบเป็นส่วนหนึ่งค่ะโบแบบโบ happy กับรายการนี้มากๆเลยค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรจาก โค้ชทุกท่านไปบ้าง
โอ้
เพราะว่า การเข้ามายืนหนึ่งในนี้มันต้องไม่ง่ายแน่นอน
บอกว่าอย่าไปพูดมั่วซั่วนะลูก
<laughs> ไม่ดีนะ
บางทีไอ้พวกที่พี่สอนมันก็ไม่ค่อยดีหรอก
การแบบ
ดี
วางหมากวางเกมเดินเกมอะไรใด
ดี ก็
ครับผม
ทุกคนคือมันเห็นจริงๆคือหลายๆคนที่อยู่ทั้งบ้านเนี่ยเขาจะถามกันว่าโค้ชได้ไปโค้ชให้ลูกทีมจริงไหมหรือว่าทางรายการจัดการมา <laughs> คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่บอกเลยว่าทุกคนต้องเอาใจลงเข้าไปกับลูกทีมแบบจริงๆเหมือนเราเลี้ยงลูกเหมือนเรามีคนที่เราต้องดูแลรับผิดชอบจริงๆแล้วเราจะดึงศักยภาพยังไงให้ศักยภาพของแต่ละคนออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบคือเราเป็นเหมือนกับเป็น supporter เป็นนักดันนะคะก็แบบแล้วเห็นได้อยู่แล้วว่าทุกคนทำได้ดีมากๆในรูปแบบของตัวเองทำให้นอกจากตัวโค้ชจะแบบจะเก่งมากๆแล้วยังสามารถดันให้ลูกทีมเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวแต่ละคนได้ด้วยค่ะ คือสุดยอดเลยค่ะ ทำอาชีพนี้แล้วอยากเลิกเป็นนักร้องเลยค่ะ
อยากเป็นโค้ช
อยากมาเป็นโค้ชแทน
อย่าเป็นนักร้องต่อดีกว่าครับ
อ๋อเหรอคะ
ร้องเพลงดีกว่า
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
ครับครับครับ
โค้ชตลอด
เอ้า
พี่จ่ายค่ะอีกหนึ่งเคมีของปีนี้ค่ะ
ครับคำถามว่าอะไรนะครับ
คำถามคือ โชว์ในรอบ final นี่สนุกไหมทุกอย่าง
โอ้สนุกครับเต็มอิ่มมากคือตอนที่ยังอยู่ในรายการก็มันเมามันนะไปด้วยการแข่งขันแล้วก็โชว์ตะการตาของแต่ละทีมอย่างเงี้ยแต่พอจบรายการลงปุ๊บเนี่ยมันเหมือนการเฉลิมฉลองแล้วแล้วก็ยินดีกับช่างเดี่ยวยินดีกับชัยชนะของเขาอะนะก็ผมคิดว่าแต่ละคนทั้งทางบ้านแล้วก็ในห้องส่งอ่ะก็น่าจะมีคนที่เขาเชียร์ในใจแล้วทั้ง9คนอะไรเงี้ยแต่วันนี้พอการแข่งขันมันจบลงแล้วอ่ะผมว่าเนี่ยมาร่วมเฉลิมฉลองและยินดีกับความสำเร็จของช่างเดี่ยวแล้วก็อย่างที่บอกครับพอมันเป็นรายการเนี่ยวันนี้รายการมันจบลงแล้วแต่ไม่ใช่ว่าการแข่งขันในฐานะศิลปินมันจะจบลงคือทุกๆคนก็มีเส้นทางของตัวเองและต้องไปพิสูจน์ในเส้นทางของตัวเองต่อไปเรื่อยๆซ้ำๆก็ อยากให้คนดูทางบ้านเนี่ยคอยให้กำลังใจเขาผู้แข่งขันทุกคนเลยตั้งแต่รอบ blind audition อย่างเงี้ย เขาทำอะไรมาก็ถ้ายังเชียร์เขาก็ support เขาเป็นกำลังใจให้กับเขา
ติดใจไหมคะกับการเป็นโค้ชเนี่ย
ผมต้องแล้วแต่ brother ผมนะ
เราอย่าไปทิ้งกันสิ brother ใช่ครับ
ช่างเดี่ยวค่ะ
เอาละครับได้
เชิญเลย
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
เวลา
เชิญเลย
ขึ้นมาเนี่ย
ช่างเดี่ยวพูดเยอะๆเหมือนตอนอยู่ในรายการเราพูดนี่
เชิญเลย พูดได้เลย
คมๆ
แชมป์ปีนี้ค่ะช่างเดี่ยวค่ะความรู้สึกเป็นยังไง
แชมป์ของเรา
รู้สึกยังไง
บ้างคะถือถ้วยรางวัลนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผม
มันหนัก
ก็หนักครับ
พี่บอ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงเนี่ย
มันดีใจมันภูมิใจขนาดไหนคะช่างค่ะมาถึงวันนี้แล้ว
ก็ รู้สึก มึนๆครับ
วินาทีที่เขาประกาศชื่อช่างเดี่ยวที่พวกผมประกาศชื่อรู้สึกไงบ้างคะหูอื้อไหมคะ
ครับ ผม หูไม่อื้อครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ผม ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ผมครับ
ค่ะ
แล้ว
ทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่เราอะ
เพราะว่าผม
แต่มันเป็นชื่อเรานะคะช่างค่ะ
ครับเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะเสียงไม่น่าจะดีขนาดนี้อะไรประมาณนี้ครับ ครับ
เห็นช่างบอกกับพี่กบว่าเกือบจะร้องไม่จบเพลงด้วย เพราะอะไร
ครับ คือ ด้วยความที่ว่าการร้องเพลงของผมบางอย่างมัน อยู่ในบทเพลงนั้นด้วยครับคือเอาตัวเองไปผูกนะครับไม่ใช่ว่าเอาเพลงมาผูกกับตัวเองแต่เอาตัวเองไปผูกกับเพลง
เราพูดเป็นนี่เนาะ
<laughs> เออเว้ย
ครับ
ไม่ใช่เอาตัวเองไปผูก
เออ
ไม่ใช่เอาเพลงไปผูกกับตัว
เอาเพลงไปผูกเอาตัวเองไปผูกกับเพลง
เอาตัวเองไปผูกเพลง
ครับ
ไม่ธรรมดา
แล้วอย่างนี้ที่บ้านต้องเรียกว่าช่างเดี่ยวหรือว่าต้องนักร้องแชมป์ The Voice
นี่ไม่ต้องเรียกช่างเดี่ยวมาได้ต้องเป็นแชมป์เดี่ยวครับ
ก็ต้องเรียกช่างเดี่ยวเหมือนเดิมครับ
แชมป์เดี่ยว
เออ
แชมป์เดี่ยว
เฮ้ยแชมป์เดียว
แชมป์เดียว
ซ้อมดังยังคะตอนนี้ซ้อมดังยังซ้อมดังยังคะช่างค่ะ
ก็ไม่รู้ครับ
เขาไม่เขาอะคราวที่แล้วเขาเอาเสื้อเขานึกว่า คนคงได้ดูเขาเอาเสื้อเธอผลิตกี่ตัวนะเฮ็ดกี่ตัว
ผลิตมาหลายตัวอยู่ครับแต่มันเหลือไม่กี่ตัวครับ
กี่ตัว
อ่า
เพราะผมทำมาใส่
เขาว่าไปแจกแถวบ้านแถวบ้านเขาไม่เอาบอกเอามาทำอะไรเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเสื้อที่อยู่ในรายการนะอะไรเงี้ยคือแถว
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
บ้านก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
งงงง
ไม่สนใจว่าดังไม่ดัง
ครับ
ยังมึนอยู่ค่ะช่างค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ครอบครัวแล้วก็ลูกมาดูด้วย
จริงๆ
มาด้วยครับผมยังมองหาไม่เจอเลยครับอยู่ตรง
ยังไง อยู่นู่นเหรอคะ
นู่นนู่นนู่น
อ๋อ
นี่
ครับ
วันนี้ก่อนขึ้นโชว์มีการคุยอะไรกับครอบครัวไหมคะช่างเดี่ยว
มีกอดกับลูกครับลูกมาให้กำลังใจครับ
อยากบอกอะไรลูกเขาไหมคะวันนี้
อยากบอกว่ารักมากครับ รักรักมากๆ
ก็เดี๋ยวก็ไปที่โชว์นิดนึงถือว่ามันเป็นเคล็ดหรือเปล่าเพราะเปิดออกมาบอกว่าเราไม่ได้แชมป์เราไม่ได้รางวัล อะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเคล็ดไหมคะไม่เคล็ด
มันไม่ได้เป็นเคล็ดค่ะมันเป็นกลยุทธ์ค่ะ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ในความรู้สึกเราบอกเขาตั้งแต่เริ่มต้น เราไม่ได้หรอก ทำอะไรก็แล้วแต่ให้คิดไปนำหน้าไป step ที่เจ็บปวดอ่ะหนึ่ง step แล้วจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ข้ามผ่านไปยากนักหรอกเอาจริงๆแล้วเพื่อให้มันเข้ากับเพลงเพื่ออะไรเราก็จะต้องคิดถึงว่าบท dialogue ที่พูดลอยมาข้างบนเราต้องมานั่งคิดว่าจะต้องพูดว่าอะไรเพลงก็ต้องคิดว่า มันเข้ากับชีวิตเขาไหมแค่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ คนส่วนใหญ่อะมักจะให้เห็นถึงชัยชนะในเวลานั้นๆแต่ว่าเรา ด้วยความที่นั่งบางครั้งการนั่งอยู่ในรายการนี้นานๆมันก็จะเห็นบางส่วนบางสิ่งบางอย่างว่า คนจะนำเสนอในด้านของด้านดี เราจะนำเสนอในด้านเจ็บปวดว่ามันไม่ได้แล้วมันจะเป็นยังไงให้คนดู ได้เห็นว่า ในคนที่กลับบ้านไปวันนี้หรือคนที่ตกรอบแต่รอบแรกเขารู้สึกไงไม่ใช่แค่ช่างเดี่ยวคนนั้นเขารู้สึกยังไง เชื่อว่าใน moment นั้นน่ะ ตลอดระยะเวลาที่ทุก ซีซั่นที่ผ่านมาทุกรอบที่คนตกรอบจะต้องมี moment นั้น
แล้วการมูนี่อยู่ในกลยุทธ์ของแม่คิมด้วยไหมคะเห็นมูพาช่างเดี่ยวพาอะไรมู
ไม่ได้มูค่ะแต่เป็นคนนิสัยว่าเวลาจะร้องเพลงหรืออะไรในสถานที่สำคัญจะต้องไหว้ ศาลไม่ว่าจะเป็นพระพรหมพระพิฆเนศหรือศาลตายายอยู่ตรงนั้นไม่ได้ขอแม้แต่คำเดียวเลยว่าให้ชนะพูดแค่ว่าให้ทำอะไรแล้วคล่องคล่องอย่าติดอย่าขัดแค่นั้นพอ
อืม